อ้าวอาเคียนชิปไปแล้วโดนปูเสยคางแล้วโยกยังไงแฟดหรือเปล่าอะไรแฟดยังไงนะตามไงฮะผมก็ยังบอก จะมาเล่นสุดนะฮารอนดูเบลอุ้ยผมกลัวอยู่เฮ้ย อยู่ทุบแรงมาก สัญญามันก็ไม่รอดเลยเจอน้องสาวบอกเลย อืมอ้าวเราคิดว่าจะรอดแล้วพี่แซกตามได้อะผมบอกเลยว่าพี่ถึงหมดอะ เอสตรงเอสเดียวอะไรอะนี่ไงหนึ่งไป กลับบ้านเก่าไป ตุบตับตุบตับอะตาเดียวเองอ้าวแล้วขวดไปโดนไงแล้วหลุด ออโต้ทีเดียวแป๊ะ เล่นต่อกูบอกเลยจังหวะนี้ใส่สุดทางนะครับเอาไปแล้วล่ะ โซ่เดียวหัวขาดอะเมื่อกี้ ผมเลย Ambessa สักกับ Ambessa ulti ผมรีผมเสยคางลงมาจังหวะนี้แล้วคุณจะสู้ผมได้หรือไม่ผมมีเอลเดอร์ไงครับ มีเพื่อนด้วย Ayo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะครับสามารถพูดได้อย่างเต็มปากสักทีว่าตัวใหม่เพราะว่ามันเข้าพร้อมกันทั้ง Wild Rift แล้วก็ พี ซี น่าจะไล่เลี่ยกันไม่ไม่พร้อมก็ไล่เลี่ยแหละอืมสำหรับตัวใหม่อย่าง Ambessa นะครับเรียกว่าตัวละครที่มาอย่างเหนือความคาดหมายสำหรับผมนะเพราะว่า โผล่มาใน Arcane ซีซั่นหนึ่งนะมาชิมอาหารท้องถิ่นแล้วก็จากไปก็นึกว่าจะแบบเออก็อาจจะเป็นตัวละครสำคัญแต่ไม่คิดว่าจะเป็นแชมเปี้ยนขนาดนี้นึกว่าจะเป็นพวกจาก แอล อาร์ อย่างโซลานี่เรดลอสที่ดังๆนะครับแต่ว่า Ambessa ก็เข้าใจได้อยู่แหละเพราะว่าซีซั่นสองกำลังจะมาใช่ไหมก็อาจจะเป็นตัวละครสำคัญพอไปถึงแม่ทัพน็อกซัสเลยเนาะก็รอดูซีซั่นสองว่าจะมีบทบาทอะไรขนาดนั้น ก็พูดถึงตัวละครก่อนนะครับคือมันเก่งมากๆ โอ พี เยอะมากคือไปเล่นมาเกมแล้วเนี่ยตำแหน่ง top lane ก็เก่งนะแต่ว่า jungle เนี่ยมัน gank เร็วมากนะครับระยะ skill มันค่อนข้างจะเวอร์เดี๋ยวจะโชว์ดูมันเวอร์ยังไงนะครับแล้วก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับก็จะขับมาขยันลงคลิปแล้วพรุ่งนี้ตลอดแต่ว่าจะพยายามทำให้ได้นะสัญญา เนี่ยผมไปถึงนะเชื่อปะ ผมรอมาแล้วตายเดียวกู main เลยเดี๋ยวโชว์ให้ดูซิแซกตุ๊บตุ๊บปุ๊บอ่ะแฟดเข้ามาจังหวะนี้ไม่รอด อ้าวแล้ว แล้วผมถึงนะตรงเนี้ยผมเล่นต่อได้นะเพราะว่ามันแรงไงเพราะว่ามันแชมป์ใหม่อ่ะ อ้าวทำไมฮารอนโอ้โหเห็นปะ มันก็จะพลิ้ว มันจะซิกแซกเลยตัวเนี้ยผมจับมาเกมหนึ่งแล้วเข้ามือเลยอย่างนี้ main ไหมวะ กูว่ามาแล้วล่ะ main Ambessa Itsanort แล้ววาฟ้าน่าจะไปแล้วโอเคป่าแนวตั้งผมไม่เวทบูนมาก็เอาคืนทำเสร็จ เราจะได้โชว์ ulti นะครับใกล้จะห้าแล้ว เราจะขึ้นไป gank top lane แล้วก็จะได้โชว์ว่ามัน gank ไกลขนาดไหนดูระยะ ulti นะครับ เหมือนวายแต่ว่าลากเป้าได้อย่างนี้ปุ๊บ นี่ไงเสยข้ามไปทีเรียบร้อยเลย คือ ulti อิสระกว่าวายก็จริงแต่ว่าถ้าใช้ไม่โดนก็คืออยู่กับที่เลยนะครับ ผมว่าน่าจะเก็บข้างล่างก่อนน่าจะดีกว่าถ้าจะเปิดมังกรเพราะว่า ตัวสองตัวนี้ค่อนข้างจะดุเดือดในการ poke แต่ว่าถ้าอยู่นี้มาจริงผมลอยได้นะ อืมเอาเดินมาดูผมติยาดาเสยคางแล้วโดนแล้วไปเลยนะเอานี่ไงถ้าไม่โดนก็จะอยู่กับที่อย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือไม่ควรอยู่กับที่แล้วควรจะไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดเพราะว่าเจ็บที่หายออกก่อนน้อง เดี๋ยวพี่รีแป๊บเดี๋ยวพี่มา เก็บฮาร์ดี้ฟุตก่อน เออมังกรยังไม่ตายฮารอนใกล้ตายแล้วเพื่อนเอาได้คือจะดีมากสวยมากครับเพื่อนสมัยโอ้โหสมัยหนึ่งถึงสองอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนได้ นี่ไง คุ้มปะ ตัวแม่งสุดโหดเลยว่ะเฮีย อืม โอ้ยเชี่ยวสถานการณ์โอไม่ค่อยดีเราต้องขึ้นไปยำอีกสักรอบ combo กับโอด้วยนะตัวนี้คือแบบ knock up ไงโชว์ให้ดูสักที เสยข้ามไปที่แล้วโชว์เกต้องมา จังหวะนี้รอดยาก อุ้ยแล้วเสยสวน แล้วสองหนึ่งทำไมอ่ะ นี่ไง ไม่เก่งนิดลุม เอ้ยเดี๋ยวนะ Ambessa tank มี Heartsteel ด้วยโอ้โหเชี่ยคนนี้แม่งมาแหวกมาถึก น่ารอเหมือนกันนะ ลุมนานอยู่นะนั่นเมื่อกี้ ตัวมันออกแบบมาเพื่อเป็น build damage นะครับคือแรงมากตาแรกผมเล่นนะนะแต่ถ้าเป็น build tank ก็ไม่เคยลองเหมือนกันเอาเพื่อนตายหาไปแล้วไอเชี่ยมัวแต่บนเดี๋ยวช่วยไม่ได้อยู่ดีอะอยู่ในป้อม โอ้ย คือแบบ ออก damage แล้วมันแรงมากๆแต่ว่าออกเป็นแทงผมก็ไม่เคยลองในตาที่สองเองเจ้าอะไรมาก แต่มุมนี้ผมดัก เอส แอล ได้นะ เนี่ยเขาเรียกว่าเรารับที่โขดหิน ไม่เดินตรงนี้ก็เดินข้างล่างเลยว่าตรงกอมอ่ะ อ้าว Arcane Shift ไปแล้วโดนกูเสยคางแล้วโยกยังไงแฟดหรือเปล่าอะไรแฟดไงล่ะตามไงฮะแล้วไปยันบ่ออ่ะ ปาดหน้าไปที โอ้โหตัวมันค่อนข้างจะพลิ้วนะครับ โอ้โหแล้วบูขึ้นพอดีจังหวะเป็นใจไปเปล่า เวทบูก่อนนะแล้วค่อยเล่นต่อเพราะว่าถ้าเราใช้ mana เปลืองเอาแล้วมันเอาเพื่อนกูเลยไงเอาไปไหนแล้ววะ โอ้เชี่ยมาเล่นสุดนะฮารอนเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยห่วงบูอยู่เฮ้ยโอ้โหทุบแรงมาก สัญญามาก็ไม่รอดเลยเจอน้องสาวบอกเลย อืมอ้าวเราคิดว่าจะรอดแล้วพี่ซิกแซกตามได้อะบอกเลยว่าพี่ถึงหมดอะ เอสลงเอสเดียวอะไรอะนี่ไงหนึ่งไป กลับบ้านเก่าไป ตุบตับตุบตับอะตาเดียวเมนอ้าวแล้วขวดไม่โดนไงแล้วกูเขินนี่หน้าอกเก็บงาน skill หนึ่งมันไม่โดนมันแบบอัดลมแล้วมัน dash ได้นะเอาเชี่ยเอาซิกแซกโดนนะเรียบร้อยโทเรเกต้นมา อย่างนี้รอดยากนะครับถึงจะเป็นแทงก็เถอะ โอ้โอ้เดี๋ยวนะโอ้กูเหมือนจะสิ้นชีวิตเอาเรียบร้อยเลยเชี่ย อึดจัดอึดจริง ป้อมซะหน่อยแล้วกันเพื่อนโอ้ย auto ป้อมแรงอยู่เนี่ย creep จะหมดอ้าวชิบหายแล้ว creep หมดอ้าวกูฮาเลยอย่างเงี้ยเอาเรียบร้อยเลยโอ้โหไอเวน แม่งรู้สึกแปลกๆโอ้โห ต้องช่วยเพื่อนก่อนแล้วล่ะวับดงวับแดงคงต้องมาที่หลังเสยคาจังหวะนี้โดนหรือไม่ โอ้แล้วว่าโดนนะอย่างเงี้ยโดนแน่นอนเรียบร้อย เอาผมถึงไง X ส่ง X ซอยก็ไม่สนอ้าวมุมเดิม เอส แอล เฮ้ย เอส แอล นี่คนมุมเดิมแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือโอ้ เชีย นิดเดียวอะโซ่สั้นไปหน่อย อุ้ยโอ้โหแล้วผมก็จะไม่ทันจังหวะนี้น่าจะเรียบร้อยกลับบ้าน อุ้ยติดวิงวอลโอ้แต่ว่าแฟดเลยโอเคเรียบร้อย ที่ผมเพิ่งสังเกตว่าโซ่แม่งเหมือนของเคโทสเหมือนกันนะ เราเอากลับบ้านไปออกของนี้ผมว่ามันค่อยจะ combo ไม่ได้ดีมากเพราะว่ามัน slow นะเวลาตี เอาเชียร์เพื่อนกูโดน กูมัวแต่โมไอ้เหี้ยทารอนสองรอบแล้วนะมึงอุ้ยแล้วใครอยู่ตรงนี้เอเบซ่า ป้าป้าใจเย็นป้าแล้วผมงัดมาจังหวะนี้แล้วมาสองสัญญาก่อน รอดปะวะ ซิกแซก โอ้เร็วมากเน้นผิวไม่เน้น damage เน้นเท่อะเมื่อกี้ โอ้ที่เชี่ยเวกแรงมากเลยต้องออกแบบกันเวทจะชินแล้วล่ะไม่งั้นเราไม่น่าจะยินแบบได้นานอะบริโยนี้มาจังหวะนี้เก็บงานให้ ตายหรือเปล่า โอเคแต่ว่าจินยิงไม่ค่อยเข้าเลยเพราะว่า ดี พี เอส ช้าป่าวะ Ambessa แม่งบ้ามากเลยอะดูดิมันอยู่ยัน ulti ได้อีกรอบอะ เฮ้ยเฮ้ย ขี่ให้ใครขี่รัก กูวัดหมดอะบอกเลย มาตัวเดียวเอ้าพุ่งได้ด้วยเหรอวะทีเอ็ก ไม่ได้อ่าน patch เหรอวะหรือไม่ได้เล่นนาน เอาเอาเอาอุ้ย มันเอาเพื่อนกูแล้วไง กูไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้ว กูไปก่อนแล้วหลุดเดี่ยวมากูรู้กูสวนอะ อ้าวแล้วคุณอยากรู้ damage ผมหรือไม่ผมตัวใหม่ไง ไอ้ผมตัวใหม่ไงฮัลโหลผมผิวผมแรงอะเข้าใจไหมผมควงโซ่ผมดูดเลือดดูดิตุบตุบตับเต็มหลอดแล้ว แล้วกูตีทีเฮกต่อ จะทำยังไงอะฮะคุณหลุดเดี่ยวโรนัลโดมาได้ยังไงครับเพื่อนเพื่อนไม่ขับอ้าวผมรอชื่อคนขับได้ไง อืม เพื่อนเพื่อนไม่ขับคืออะไรวะ <laughs> นี่ถึงแล้วเนี่ยไอ้เชี่ย แล้วคุณอย่าคิดว่าจะรอดนะครับ ulti ผมสามวิ สองหนึ่งเขาดาวไว้เลยแล้วไปแรงงัดหน้าเสยโทมาปุ๊บตุ๊บตับ อ้าวตัวเอ็กซอร์ damage หายแล้วเหมือน creep ตีแรงมากแต่ว่าไม่ไหวแล้วกดสัญญาไปก่อนทำไม ไม่ต้องกดก็ได้จริงๆอุ้ยแล้วจังหวะนี้โอ้โหเท่จัด ผิวไหวดังสายน้ำค่อนข้างจะซิกแซก บ้าคนอะไรมันเท่ขนาดนี้เมื่อกี้ ว่าโซโล่มังกรนะไม่ใช่ปัญหา Ambessa นะดูแบบดูดิ บ้าไปแล้วค่อนข้างจะแรงเลยแล้วดูโอ้โหดูดเลือดนี่แค่รองเท้าดูดเลือดชิ้นเดียวนะผมบอกเลยว่าไอเทมชิ้นนี้มันคุ้มมาก เอลเดอร์จะขึ้นสามวิทารอนอยู่ตรงนี้เห็นใน map เมื่อกี้ อ่ะ อย่างนี้รอดยากนะบอกเลย ผมเสยไปก่อนเพื่อไม่ให้คนต้องเจ็บตัว โหมันแรงมากนะเมื่อกี้อุ้ยเอ้าชื่ออะไรเนี่ย รับไอ้วงพุ่มเหรอฮะแต่ละตัว อืมเปิดได้เลยผมว่า damage พอแน่นอนดูดิ นี่นะ must ban นะตัวนี้ผมบอกเลยใน rank คือแบบ หลุดมาแล้วถ้าคนเป็นแม่งยากมากเลยอะมันพิ้วมากมันแบบ โอ้โอ้โอ้ มีบอลไปก่อนเพื่อนมีบอลไปก่อน เราน่าจะต้องโฟกัสมังกรก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครมี smite นะครับอย่างน้อยมันเข้ามาแล้วก็ smite ทันเพราะว่า smite เราถือคนเดียวยังไงก็ไม่พลาด ไม่น่าเข้านะเพื่อนเอ้ย ไม่น่าเสี่ยง คือตัวมันซิกแซกมากดูดิเห็นปะกำพงกำแพงมันแบบมันมุดได้หมดถ้าไม่หนามากอะ เวลาจังหวะ gank ก็มี ulti ต่อระยะมันไกลมากคือตัวมันโกงนะครับถ้าไม่เล่นก็แบนนะตัวนี้ใน rank ถ้าเจอคนเป็นแม่งไปยากจริงแต่กำแพงนี้มุดไม่ได้นะ <laughs> กูทำไปสามคิดแต่ติดต้นไม้ต้นไม้มันหนา โอเค เจ็บร้อนในมากเลยเชียร์เราพูดเยอะชิบเป่งเลย โอ้โอ้โอ้คลิปหมดคลิปหมดอดล้างตูดเดี๋ยวมันรอบที่แล้วอีกกู ที่เราทุกครั้งที่พูดแล้วแบบมันแสบร้อนในอ่ะมันอยู่ตรงแบบตรงฟันล่างพอดีเลยฮาวอ่ะเชี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดแล้วเพื่อนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกูจ่ายเล่นหมดแล้วเมื่อกี้อันติงัดลมอ่ะ ถอยก่อนนะ ไปเอาบอลลอนดีกว่าเอาชัวร์ชัวร์ตอนนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะกด พี วี พี มาก็เจอทารอนตึงอยู่ แม่งโคตรแรงเลย โหดูดิ Ambessa ไม่แบนได้ไงอ่ะคุณ ไม่แบนก็ nerf อ่ะตัวแม่งเวอร์มาก เอ้าเว้ยมาเปล่าเอาแต่เขามาจริงแล้วผมรอเสยเอ้าแล้วมันล่วงก่อนเนี่ย auto ทีเดียวแปะเรียบร้อยเล่นต่อกูบอกเลยจังหวะนี้ใส่สุดทุกทางนะครับเอาไปแล้วล่ะอุ้ย โซ่เดียวหัวขาดอะเมื่อกี้ เอาเลย Ambessa สกัด Ambessa ulti ผมรี ผมเสยคาลงมาจังหวะนี้ แล้วคุณจะสู้ผมได้หรือไม่ ผมมีเอลเดอร์ไงครับ มีเพื่อนด้วย จบแล้ว น่าจะจบว่าชัวร์ ก็ ขอคอมเมนต์ตัวละครหน่อยแล้วกัน ผมรู้สึกว่าตัวละครมัน โอ พี มากเกินไปนะแบบมันเก่งมาก ไม่รู้ว่าตัวละครมันเล่นยากหรือเปล่า หรือว่าผมเล่นเข้ามือเชี่ยนี่มันอวยตัวเองแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ คือแบบตัวมันเก่งมากแล้วก็พิวมากนะ มันต้องไม่ nerf ก็แบนอะจริง ตัวละครทำออกมาได้ดีมาก พอเราเล่นแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบทำสงครามแบบเชี่ยแม่ง feel เป็นแม่ทัพจริงๆนะเว้ยแบบว่าเฮ้ยเชี่ยแม่งเล่นมาขนาดนี้เลยวะ คือตัวละครมันดีนะ แต่ว่าแม่งโกงไง ถ้าผมให้คะแนนผมให้สิบเต็มสิบเลยตัวเนี้ยเพราะแม่งแบบเล่นแล้วแม่งมันมือมาก เอ็ม วี พี ด้วยไง Itsanort แน่นอนจริงๆ ก็เอามาเจอกันคลิปหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรต่อ แต่ว่าอาจจะเป็นไรน่า rework มั้ง แต่ว่าไม่เบี้ยวแน่นอน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
War begins with the first drop of blood. The world kneels to the Medardas!